มีแต่ป่าอ้อยพี่น้องบ้านบ่าวแดก เอามาพี่น้องมา มากินซอยจุ๊ไส้เฮา เนี่ย ไส้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมนูไส้มาแล้วครับพี่น้อง ไส้อ่อน เครื่องใน ตับ มีหมดทุกอย่างครับ มาพี่น้องซอยจุ๊กันเฮา เอากราบสวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ สู่ผู้ทุกคนเช่นเคยได้เพียงเด้อ พี่น้องทางใกล้ พี่น้องทางไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดี สู่หม่องสู่บ่อนเนาะพี่น้องเนาะ สู่เกียรสู่มุม กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวแดก บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกมาค่ำๆ เลยพี่น้องเด้อ ได้มาเอาบรรยากาศบ้านบ่าวแดกว่าเป็นจังได๋ ได้รอบนี่คือป่าอ้อยเบิดพี่น้องเด้อ คงเขตจักพันไร่พุ้นล่ะพี่น้องเด้อ บ้านบ่าวแดกเขาปลูกอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้ได้กินแนวกินมาฝากพี่น้องก็ไส้มาเลยพี่น้องเด้อ ตามคำเรียกร้องของเอฟซีว่าซั่น ไส้ซอยจุ๊ไส้พี่น้อง ไส้มาเลยพี่น้อง มื้อนี้มีเครื่องในรวมเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งตับทั้งนี่เด้อ ไส้ก็มีหลาย เอามาหลายอยู่ครับ แต่ว่าเอาลงบ่เบิดดอก เอาแต่หม่องแซ่บๆ มามื้อนี้ พี่น้องเฮา โอ้ เอา ไส้พี่น้อง เอามาหลายเติบ ไส้พี่น้อง จุไส้เด้อ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เอามาให้เบิ่งกันนะ เอ้า ลุย บ่เบิดได้พี่น้องเด้อ จ่งไว้ เอามาหลายๆ มันจะเต็มเวทีเนาะพี่น้องเนาะ มาลุยกันเลย ก่อนอื่นก่อนใดกะ คือคาวแท้เมื่อกันนะ ก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาตเติมน้ำยาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำมาแลงมาละเปรี้ยวปากเลยพี่น้องเด้อ ฟังเสียงหน่อยกันนะ ไพเราะเพราะพริ้ง โอ้ เสียง แล้วบรรยากาศก็ได้ด้วย เขียดด้วย ฮ้องแก๊ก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 อยู่พี่น้อง ให้เจ้าที่เจ้าทางมันก็นั่นนะ เอาเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเด้อ มา มา ตอกเหล้ากับลูกกับหลานกับบ่าวแดก พอเพิ่นได้ตอกแล้ว เฮาก็ตอกนำกัน มาพี่น้อง มาจวดเฮา สารคามนำบ่ต้อง เดี๋ยวเก็บของนะพี่น้องเนาะ มา ลุยเลย มีดวงเก่านี่ล่ะ ไส้บ่ เอฟซีอยากเห็นกินไส้บ่ ตอนใดเนี่ย เมื่อกันนะ ตอนนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เทสเบิ่งก่อน มันอ่อนมาตอนนี้ แจ่วก็มาเรียบร้อย ตอนบ่าวแดกเสียเนาะ เพิ่มมาตอนใดล่ะเมื่อกี้นี่ ของแท้ต้องย่อยปุกๆ เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ล่ะ เบิ่งเบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง มีบ่ล่ะ คือเพิ่นรีดออกเบิดเลยบ่ โอ้ยมันบุหรี่ออกเบิดเลยพี่น้อง ไผ่อ่อน มาเข้าน่ะกินได้คือเก่าอ่อนมันยั่งข้างไข่ไม้ก็มีอยู่ มาพี่น้องมาห้องกินเขาน้ำกันขอแรงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศได้ขนาดพี่น้อง ได้ฟิวขนาด เอากินไปน้ำหันไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ กินไปน้ำหันไปน้ำ ใส่สดๆเลยพี่น้องเด้อมื้อนี้ไป เพิ่นเอาลงมาใหม่ๆมื้อ ครับ งาม ใส่พันตับบ่พี่น้อง บ่มีเด้อมันพันบ่ได้ดอกใส่ นี่ กับนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตับบวกใส่ดีกว่าเฮา แก้วไปบ่าวแดกนี่ขมอำบำเถอะเด้อพี่น้องเด้อ เอาอันนี้ก่อนพี่น้องกันแท้หน้าคืองามเดี๋ยวตอนนี้แม่ แต่ว่าเอาพังผืดออกก็ต้องก่อนเด้อพี่น้องเด้อ น้องสระที่ข้างล่างหลังนี่พี่น้องสระน้อย มันสิวิ่งลงหนองสระอีกบ่เขาอีกวิ่งลงหนองสระอีกเด้ เอา กินไปน้ำคุยกันไปน้ำพี่น้อง ว้าสูตรเอาดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกมันยังนวลกันนะพี่น้องบ่กล้าหลายบักพริกนี่เผ็ดพี่น้อง บ่มักง่วงดอกพี่น้องเด้อ โอ้โหพี่น้อง มีแต่แนวแสบๆอันนี้ก็ ยังนี่ดอกจอกบัดนี้เอ้า ร่วมมันกันนะ ดอกจอกกับ30ไอ้หยังกับ คันแท่หน้ามันกันนะพี่น้อง เพื่อพี่ผู้น้อง โอ้คัก สละใส่เบิดละบ่ตีซอยไป ก็สีแสบๆ สดๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ลวกได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ ของแสบมันอยู่กับผู้หมักเนาะเพิ่งเนาะ มีผักอยู่น้ำพี่น้องลืม มันนี่มีครบสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ตับของอยู่ไส ผักขี้ริ้วพันตับให้พี่น้องเบิ่งกันนะ แต่ว่า ผักขี้ริ้วต้องยำโดนๆนะต้องเคี้ยวนานๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเบ้าแดกแขวบ่ดีพี่น้องข้างนี่ ข้างเคี้ยวนี่ล่ะ ต้องเคี้ยวโดนๆยำโดนๆภาษาอีสานเฮาก็ได้ ผ้าขี้ริ้วพันตับต้องยำโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ เคี้ยวบ่แหลกนี่ โอ้ ติดคอเด้อพี่น้องเด้อ ติดคอแล้วซักบับๆ อยู่นี่กลางเวทีนี่ บ่มีผู้ใดเห็นได้ อยู่ทุ่งนาคนเดียวนี่ อื้อหือ คักเด้อพี่น้อง มีแต่แนวแซ่บๆ แต่แนวมักๆ กินไปนำ หั่นไปนำไปเลย อื้อหือ บรรยากาศดีป่ะพี่น้อง มันจะป่าอ้อยแถวบ้านบ่าวแดง เป็นหลายๆ พันไร่ อ้อมเบิดเลย อื้อหือ มื้อนี้ไปแต่จังหวะพี่น้องเด้อ เพิ่นกำลังลงเนี่ย เฮาก็เลยเลือกได้ เพิ่นบ่ให้เลือกดอก เพิ่น เฮาเสี่ยวเลย ร้านเจ้านี่ แน่นอนอีหลีพี่น้อง ร้านนี้ มาตรฐาน ออกจอกเฮากินไปฮะพี่น้อง เมื่อ เหนียวบ่ เหนียว ใส่เฮาบ่ได้ ใส่เฮาอยู่ใส่ ใส่บวกกับหยังดีพี่น้อง เฮาบ่ได้กิน ตับเฮาใส่กันไป ใส่บวกตับ พี่น้องเอ้ย คัก เขาจะค้ำกันไหนพี่น้อง กินข้าวบ่ายตับ ไว้เนาะ ทางหน้าบ่าวแดกเป็นถนนไปก่อนเลย ถนนไปไฮ่ไปนาเพิ่น เดี๋ยวรถไถขวกๆ มาแล้วเพิ่น ออกมาแต่นาแต่ไฮ่ พี่น้อง คือสิบ่เบิดดอกพี่น้อง มันเข้าแข้ว ลึดเลยพี่น้องเด้อ ได้จังหวะลึดเลยไปเลยเด้อ เอานะพี่น้องเนาะ บ่เบิดดอกพี่น้อง แต่เบิ่งเมนูต่อไป นี่ล่ะ ของแซ่บ ใส่ไหม ผมมามือ พ่อพี่น้อง โอ้ มื้อนี้แซ่บคัก บ่ได้กินไส้โดนแล้วพี่น้อง เหิงแล้ว นานแล้วไม่ได้กินไส้นะมันเนาะ มื้อนี้แซ่บแซ่บ เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮือจะยังสู่กินกันทับเบิ่งได้เพิ่งเด้อ มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ คักขนาดพี่น้อง